ขั้นตอนการเป็นผู้ชำระบัญชีของกองทุนประกันวินาศภัย มาดูกันครับผม หลังบริษัทประกันวินาศภัยถูกปิดตัวไป จะมีขั้นตอนตามกฎหมายอย่างไรกันบ้าง โดยทันทีที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาต หรือปิดบริษัทประกันวินาศภัย คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือสำนักงานคปภ.ในฐานะนายทะเบียนก็จะมีคำสั่งแต่งตั้งให้กองทุนประกันวินาศภัย หรือบุคคลหนึ่งบุคคลใด เป็นผู้ชำระบัญชีของบริษัทที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตนั้น หลังจากนั้นสำนักงานคปภ.จะส่งมอบหลักทรัพย์ประกันและเงินสำรอง ซึ่งก็คือทรัพย์สินที่บริษัทประกันวินาศภัยดังกล่าว วางไว้กับสำนักงานคปภ.ให้กับกองทุนประกันวินาศภัย หรือบุคคลอื่นใดที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ชำระบัญชี ในกรณีที่กองทุนประกันวินาศภัยถูกแต่งตั้งเป็นผู้ชำระบัญชี จะมีขั้นตอนดำเนินการดังนี้ 1. ทำการจดทะเบียนเลิกกิจการและประกาศทางหนังสือพิมพ์ภายใน 7 วัน เพื่อให้ประชาชนทราบว่าบริษัทประกันวินาศภัยนั้นถูกเพิกถอนใบอนุญาตหรือถูกสั่งปิดนั่นเอง 2. กองทุนจะส่งจดหมายให้ทางเจ้าหนี้และลูกหนี้ของบริษัทรับทราบภายใน 30 วัน ตามรายชื่อที่ปรากฏในข้อมูลของบริษัท 3. กองทุนจะประกาศให้บรรดาเจ้าหนี้ทราบว่ากองทุนจะกำหนดวันใดให้มายื่นคำทวงหนี้ ซึ่งมีระยะเวลาการยื่นภายใน 60 วัน 4. หลังสิ้นสุดระยะเวลาการยื่นคำทวงหนี้ กองทุนจะเร่งพิจารณาชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ที่มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ตามสัญญาประกันภัย จากคำทวงหนี้ของเจ้าหนี้แต่ละรายที่มายื่นกับกองทุน โดยเร็วว่าเจ้าหนี้จะได้รับชำระหนี้จำนวนเท่าใด ซึ่งการพิจารณาชำระหนี้ทางกองทุนจะมีคณะอนุกรรมการต่างๆ เข้ามาร่วมพิจารณาเพื่อความถูกต้องและเป็นธรรม และหลังจากผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการบริหารกองทุนประกันวินาศภัยเรียบร้อยแล้ว ทางกองทุนจะแจ้งให้ลูกหนี้ทราบทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ที่ท่านได้แจ้งไว้กับกองทุน จะเห็นว่าการชำระหนี้ของผู้ชำระบัญชีแทนบริษัทที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตนั้น มีระยะเวลาขั้นตอนให้ดำเนินการตามที่มิสเตอร์กิฟแมนนำมาเล่าให้ฟังตามลำดับนะครับ ติดต่อเราได้ที่กองทุนประกันวินาศภัย เลขที่ 1010 อาคารชินวัตรทาวเวอร์ 3 ชั้น 15 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจตุจักร เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 โทรศัพท์ 02 791 1444 www.gif.or.th.